ท่านประธานที่เคารพกับผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา กับผมจะเข้าใจว่าพรกฉบับนี้ออกขึ้นมาเนี่ย การให้ความจำเป็นที่จำเป็นต้องออกพรกกับผมเห็นสอดคล้อง ว่าจำเป็นจะต้องออกพรกฉบับนี้ แต่ขณะเดียวกันเมื่อเราไปดูรายละเอียดภายในพรกหรือพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยผมมีคำถามสองคำถาม อาจจะเป็นคำถามในเชิงเทคนิคในทางกฎหมายอยู่พอสมควรนะครับ คือปกติแล้วในการร่างพระราชบัญญัติเนี่ย เรามักจะไม่ค่อยให้ความสนใจไม่ค่อยให้ความสนใจในคำปรารภของกฎหมายมากนัก ผมเองสนใจเรื่องนี้มากก็ขออนุญาตถามกฤษฎีกาน่าจะนั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ คือในคำปรารภของร่างพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาพศสองห้าห้าห้าพศจุดๆฉบับนี้นะครับ ในคำปรารภเนี่ยในวรรคที่สองเขียนว่าพระราชกำหนดนี้มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ซึ่งมาตรา ยี่สิบหก ประกอบกับมาตรา ยี่สิบแปด สามสิบสอง และ สามสิบสาม เนี่ย คือผมเข้าใจครับการออกกฎหมายเนี่ยมันมีการไปละเมิดสิทธิบุคคลค่อนข้างมาก นั้นการออกคำปรารภในบางเรื่องเนี่ยก็เพื่อต้องการให้เราละเว้นสิ่งนั้นได้ ผมเพียงมีคำถามว่าการละเว้นในมาตรา สามสิบสาม ของรัฐธรรมนูญ ให้เป็นไปตามกฎหมายฉบับนี้ ในมาตรา สามสิบสาม รัฐธรรมนูญเขียนว่าบุคคล ย่อมมีเสรีภาพในเคหสถาน การเข้าไปในเคหสถานโดยปราศจากความยินยอมของผู้ครอบครองหรือการค้นเคหสถานหรือที่ระหสถานจะทำไม่ได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาลหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ ผมถามว่าการละเว้นมาตรา สามสิบสาม ตามรัฐธรรมนูญไว้ในร่างพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ย มันอยู่ส่วนไหนของกฎหมายฉบับนี้ ท่านช่วยตอบผมนิดหนึ่ง <laughs> นี่คือประเด็นที่หนึ่งที่เป็นคำถามนะครับ ประเด็นที่สองในพรกฉบับนี้เนี่ย เราได้มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นอันนี้อาจจะต้องถามท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งท่านดูแลโดยตรง คือเดิมในกฎหมายฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ได้เขียนว่าคำนิยามนะครับการแข่งขันกีฬา หมายความว่าการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในรายการใดรายการหนึ่งตามระดับ ประเภทหรือชนิดที่คณะกรรมการควบคุมการใช้สารต้องห้าม ทางการกีฬาประกาศกำหนดนี่คือคำนิยามเดิมในมาตราสามของพระราชบัญญัติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขั้นในพรกฉบับนี้เรามีคำนิยามใหม่ ที่เขียนไว้ว่าการแข่งขันกีฬา หมายความว่าการแข่งขันกีฬาครั้งหนึ่ง หรือการแข่งขันกีฬานัดเดียว หรือเกมเดียว หรือการแข่งขันประเภทกีฬาประเภทเดียว ทั้งนี้ตามที่สหพันธ์กีฬานานาชาติของแต่ละ ชนิดกีฬานั้นๆกำหนด ขอความเข้าใจหน่อยเถอะ การแข่งขันกีฬาครั้งหนึ่งนี่ผมเข้าใจได้นะ แต่การแข่งขันกีฬานัดเดียวหรือเกมเดียวไอ้เกมเดียวพอเข้าใจนัดเดียวมันคืออะไรฮะ จะได้เข้าใจคำนิยามนี้ก่อนที่จะเห็นชอบในพรกฉบับนี้สองคำถามครับท่านประธานขอบพระคุณนะ